นั่นไงพ่อมาแล้ว
มิลิน ไม่เจอกันตั้งนาน โตขึ้นเยอะเลยนะ นี่ น้าซื้อเสื้อมาฝาก อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาเร็ว งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ เพราะว่าต้องกลับไปทำกับข้าวให้ลูกอีกอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ ก่อนหน้านี้คุณบอกกับผมว่า มิลินจะย้ายโรงเรียนอ่ะ คุณ ทำเรื่องย้ายหรือยัง
ยังเลยค่ะ พอดีว่า บ้านในเมืองมันแพงมาก ลำพังเงินเดือนของฉันเนี่ย คงจะซื้อบ้านในเมืองไม่ได้หรอกค่ะ
อ่ะ นี่เป็นบ้านแล้วก็พร้อมโฉนดที่ดินนะ ผมซื้อไว้ให้ละ ผมซื้อเป็นชื่อคุณเลยนะ บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียนแค่สองร้อยเมตรเอง คุณรับไว้สิ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ส่วนเรื่องโรงเรียนของลูกเนี่ย เดี๋ยวฉันจะหาทางเอง
คุณเจนคะ นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราสองคน คุณเจนรับไว้เถอะนะคะ
มิลินคะ ขอบคุณคุณพ่อกับคุณน้าเขาสิคะ
คุณพ่อขอบคุณค่ะ คุณน้าขอบคุณนะคะ
มิลิน ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ถ้าเกิดว่ามิลินสอบได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวน้าเนี่ยจะซื้อของรางวัลให้ดีไหมคะ
ดีค่ะ
งั้นเราสองคนขอตัวกลับก่อนนะคะ ไปลูก
บ๊ายบาย
วันนี้หนูกินข้าวอะไรเอ่ย
เจ้านายคะ ลูกสาวของเจ้านายอ่ะน่ารักขนาดนี้ เจ้านายจะทิ้งเขาจริงๆเหรอคะ
ทำไงได้อะ เดินมาถึงจุดนี้แล้ว อีกอย่าง บริษัทของผมก็จะล้มละลาย ตัวผมก็มีหนี้สินมากมาย ที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือซื้อบ้านให้ลูกกับเขา ส่วนตัวผมเนี่ย ก็คอยดูเขาอยู่ห่าง
เจ้านายคะ แต่ฉันว่าคุณเจนเขาน่าจะเข้าใจนะคะ เจ้านายกับคุณเจน ลองกลับมาคืนดีกันไหมคะ
คงกลับไปไม่ได้แล้วล่ะ
เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆ เขาถึงซื้อบ้านให้เราล่ะ
แม่คะ หนูอยากเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปให้พ่ออะค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปหาพ่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะลูก
ตอนนี้เนี่ย ผมหมดตัวแล้ว สุขภาพผมก็ไม่ดี แย่ลงทุกวัน มีแต่จะเพิ่มภาระให้เขาเปล่าๆขอบใจคุณมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย คุณแสดงละครได้ดีมากๆเลย อ่ะนี่ คุณเอารถของผมไปขายนะ แล้วก็เอาเงินที่ขายรถได้เนี่ยไปจ่ายเงินเดือนให้พนักงานทุกคน ติดพวกเขามานานแล้ว แล้วผมก็ฝากขอโทษพนักงานทุกคนด้วยนะ อืม
เจ้านายคะ แต่ว่ารถคันนี้เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของเจ้านาย ถ้าเกิดว่าเจ้านายขายอ่ะ เจ้านายจะใช้อะไรเหรอคะ
เลิกพูดได้แล้วทำตามที่ผมบอกเถอะอ่ะ
ก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมพี่คิวถึงใช้วิธีนี้มาหลอกเรา
เอ้าคุณ คุณมาได้ไงอ่ะ
ทำไมคุณถึงปล่อยให้ห้องรกแบบนี้ล่ะคะ ทำไมคุณถึงไม่เก็บกวาดห้องบ้างล่ะ
แล้วนี่ คุณมาคนเดียวเหรอ ลูกล่ะ
คุณคะ ฉันรู้นะคะ ว่าสองสามปีที่ผ่านมา คุณเองก็ทุกข์ใจไม่ต่างจากฉัน คุณยอมเหนื่อย ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อฉันกับลูก แต่ฉันกลับไม่รู้เลยนะคะ ว่าคุณต้องเหนื่อยขนาดนี้
อะไรที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ ก็ให้มันผ่านไปเถอะ สิ่งที่ผมทำไป ผมไม่อยากให้คุณต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายของลูก ผมไม่อยากให้คุณเครียด ผมตั้งใจทำงาน เพราะผมอยากให้คุณและลูก มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่พูดไปตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะ มันกลับไปไม่ได้แล้ว
ฉันรู้ค่ะ ว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และเป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีให้กับลูก แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าสิ่งที่ฉันต้องการที่สุด คือมีชีวิตที่เรียบง่าย มีครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ดูแลซึ่งกันและกัน คุณเจอปัญหาหนักขนาดนี้ ทำไมคุณถึงไม่บอกฉันล่ะคะ แล้วคุณจะให้ฉันเข้าใจคุณได้ยังไงล่ะ
ผมขอโทษนะ ที่เมื่อก่อน ผม ผมทำให้คุณและลูกต้องมาลำบากกับผม
เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คืออนาคต ถ้าคุณมีเวลาว่างเนี่ย คุณก็ไปเที่ยวหาลูกบ่อยๆนะคะ เพราะตอนนี้แกยังเด็กอยู่ แกยังต้องการความรักจากพ่อและแม่ ถ้าคุณรอให้แกโตกว่านี้เนี่ย ฉันกลัวว่า ตอนนั้นถ้าคุณอยากไปหาลูก ลูกคงไม่อยากเจอคุณแล้วล่ะค่ะ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด คุณก็ ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัว ฉันเชื่อนะคะ ว่าคุณเนี่ย ต้องลุกขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้าอนาคตคุณเจอปัญหาอะไร คุณอย่าลืมนะคะ ว่ายังมีฉันกับลูกที่คอยอยู่ข้างๆคุณ
ขอบคุณนะ สำหรับความห่วงใยที่คุณยังมีให้กับผม
นี่ค่ะ คุณเก็บไว้กอบกู้ความสำเร็จของคุณกลับคืนมานะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เจน ขอบคุณนะ
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ หนูบอกแม่แล้วไงคะว่าให้แม่ทำอะไรระวังหน่อย แม่อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวหนูไปลางานกับเจ้านายจะไปหาแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ ค่ะ เฮ้ย เจ้านายคะ เจ้านายมาตั้งแต่ตอนไหนคะ เออฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ฉันรู้ว่ามันผิดกฎ แต่ฉันจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก คุณรีบไปหาแม่คุณเถอะ
แต่ว่าเจ้านายคะ
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นแหละ คุณรีบไปโรงพยาบาลเถอะ เอาผ้าขนหนูมาให้ผมด้วย
เออ ค่ะ ขอบคุณนะคะเจ้านาย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
ซี พี เอ็น Car Center ยินดีต้อนรับครับ เอ้า ม่อน นะ
ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็พี่ฟู่ แฟนเก่าเธอนั่นเอง เดี๋ยวนี้มาเป็นเซลล์ขายรถแล้วเหรอ ดีนะ ที่เธอเลิกกับมันก่อนอ่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เธอคงจะมีแฟนเป็นเซลล์ขายรถกระจอกกระจอกแบบนี้
ใช่ ดีนะ ที่ฉันไหวตัวทันและเลิกกับมันก่อน
เออนี่มาดูรถกันเหรอ
ที่รัก วันนี้คุณอยากได้รถคันไหนในร้านเนี่ย คุณเลือกได้เลยนะ เอาคันที่แพงที่สุดในร้านเลยนะจ๊ะ ถือว่าช่วยเพื่อนเก่าทำยอดแล้วกัน
ได้เลยค่ะที่รัก
เอางั้นผมขอแนะนำเป็นคันนี้เลย Revo ปีห้าเก้าเพิ่งเข้ามาใหม่รถมือเดียว ประวัติดีมากไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนรถวิ่งไปหกปีเนี่ยวิ่งไปแค่สามหมื่นโลเท่านั้นเอง ราคาสี่แสนกว่าบาท
นี่ นี่คุณจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ ลดราคาหลักแสนแบบเนี้ย ไม่สมกับฐานะฉันหรอก อย่างฉันเนี่ย ต้องระดับรถผู้บริหารเท่านั้นใช่ไหมคะที่รัก
ใช่จ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว ผมพาไปดูคันอื่นดีไหมครับ
ไปสิ
ก็ไปสิ
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
นี่พี่ฟู่ พี่ต้องหารถที่มันสมฐานะกับเมียฉันหน่อยนะ
ได้สิ เอ่อ คันนี้ห้าแสน
ห้าแสน ถูกไป
เอ่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คงต้องเป็นรถระดับผู้บริหารแล้วล่ะ แต่ว่า รถผู้บริหารเนี่ย ราคามันจะแพงหน่อยนะ
แพง แพงแล้วไงอ่ะ นี่คุณคิดว่าแฟนฉันเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อหรอ อ๋อ ฉันจะบอกอะไรให้นะ น้องชายของฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของที่นี่ จะซื้อรถกี่คันก็ได้จะเอาคันไหนก็ได้ ไม่เหมือนพี่หรอก ไม่รู้ว่าชาตินี้เนี่ย จะมีปัญญาซื้อรถขับกับเขาหรือเปล่า อุ๊ย
อืมงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูรถคันที่แพงกว่านี้หน่อยแล้วกัน
ไม่ต้องละ เดี๋ยวพวกฉันสองคนเนี่ยเดินดูกันเองแล้วกัน ไปจ้ะที่รัก
โห พี่ม่อนคันนี้เป็นไงสวยฉันชอบอ่ะ
นาชอบคันนี้เหรอจ๊ะ
อืม
แต่พี่ว่า มันยังไม่สมฐานะของนาเท่าไหร่เลยอ่ะ พี่ว่าเราไปดูคันที่แพงกว่านี้ดีกว่า
โอเค
ที่รัก พี่ฟู่ครับ มานี่หน่อยสิ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่า
เนี่ยพี่ฟู่ ขยะเต็มรถไปหมดเลยอะ รถสกปรกอย่างเงี้ย เอามาขายลูกค้าได้ยังไง ผมว่าพี่อะ ช่วยเก็บหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวผมจัดการเอง นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันก็ ถ่ายรูปไง คือฉันจะเอาไปลงเฟซอ่ะ คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม เนี่ย ฉันกำลังช่วยคุณอยู่นะ เผื่อว่าเพื่อนๆในเฟซเห็น แล้วเขาจะได้ช่วยกันมาซื้อรถ ใช่ไหมคะที่รัก
ใช่จ้ะ
นี่พวกคุณทำเกินไปแล้วนะ
พี่ไทยครับ พี่สาวของพี่ไทยรู้จักกับเจ้านายเราด้วยเหรอครับ
ไม่รู้จักหรอกมั้งรู้จักได้ไง
แล้วทำไมเขาถึงโพสต์แบบนี้อะครับ
เฮ้ย ใครหา เรื่องส่วนตัวแท้ๆใช่ไหม
ถ้าพวกคุณสองคนไม่ได้ตั้งใจมาซื้อรถเนี่ย ผมว่าพวกคุณกลับไปดีกว่า
ทำไม ฉันสองคนจะซื้อหรือไม่ซื้อ แล้วแกจะทำไม
ใช่ นี่แกอย่าลืมสิ ว่าน้องชายของฉันเนี่ย เป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของที่นี่เลยนะ ฉันจะบอกน้องชายฉันเนี่ย ไล่แกออกเมื่อไหร่ก็ได้
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าน้องชายคุณ
พี่นะพี่รู้ไหมว่าพี่ทำอะไรลงไป พี่กลับไปลบโพสต์เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้ไทย นี่แกเป็นอะไรของแกฮะ แกจะตื่นเต้นอะไรเนี่ย
พี่รู้ไหม นี่คือเฮียฟู่ เป็นเจ้านายของผม และเขาเป็นเจ้าของเต็นท์รถนี้
ฮะ
เฮียฟู่ เจ้านายครับผมต้องขอโทษจริงนะครับ ที่พี่ผมเนี่ยมาก่อความวุ่นวายในนี้ ขอโทษจริงนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกไทย แต่คุณมาก็ดีแล้วล่ะ ช่วยจัดการขยะพวกนี้เนี่ย ออกไปจากเต็นท์รถผมซะ ในฐานะที่เราเคยเป็นเพื่อนกัน ผมอยากจะเตือนพวกคุณหน่อย อย่าเที่ยวไปดูถูกใคร เพราะบนโลกใบนี้เนี่ย ไม่มีใครดีไปกว่าใคร ไม่มีใครสูงส่งไปกว่ากัน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร คุณจะเป็นใคร คุณจะยากรวยมีจน ทุกคน มีเกียรติและศักดิ์ศรีที่เหมือนเหมือนกัน